สวัสดีครับผม มื้อนี้เด้อครับ มา พบกับช่องวัยรุ่นเกษตรแบ่งปันนะครับ มี ความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผม มื้อนี้ก็จะมาบอกถึงลักษณะวัวตั้งท้องเนาะครับ มันเบิ่งกันจั่งใดเนาะ มันก็จะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่เนาะครับ ที่หัดเลี้ยงงัว บ่รู้ว่างัวว่า ตั้งท้องมันเบิ่งบ่เป็นหั้นนะครับ มันก็จะมีลักษณะเบื้องต้นก็ นี่เด้อครับ ลักษณะเบื้องต้นเนาะครับ สำหรับเบิ่งว่างัวมันตั้งท้องหรือยังเนาะ อันดับแรกก็คือต้องเบิ่งก่อนนะครับ ว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผสม นี่ผสมไปมื้อใด สมมุติผสมตั้งแต่วันที่1เนาะครับ ในการกลับสัตว์มันก็จะประมาณ20มื้อ21 22มันแล้วแต่โตเนาะครับ มันแล้วแต่โต ถ้าผ่านรอบแรกไปนี่ ก็อย่าเพิ่งดีใจเด้อครับพี่น้อง ก็ต้องรอรอบที่2ซะก่อน ถ้าผ่านรอบ2ไปแล้วเนี่ยก็ ให้สันนิษฐานได้ ว่างัวมันตั้งท้องแล้ว เป็นการสันนิษฐานเนาะครับ ว่างัวเริ่มตั้งท้องแล้ว เบิ่งลักษณะต่อมาเนาะครับ งัวนี่เพิ่นก็จะ กินเก่งขึ้นเด้อครับ เพิ่นก็จะกินไปเรื่อย กินหญ้ากินหยัง กินฟางนี่กินหลาย กินไปเรื่อยๆ กินเก่งขึ้นกว่าเก่า แล้วก็ผิวพรรณเพิ่นนะครับ ผิวพรรณเพิ่นก็จะ มันวาวขึ้นกว่าเก่า คือมีสีเข้มๆกว่าเก่าเนาะครับ เบิ่งเนาะลักษณะเบื้องต้น แล้วก็มาเบิ่งเนี่ยนะ หางเพิ่นครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง หางเพิ่นจะบ่ปิดอวัยวะเพศเจ้าของเนาะครับ หางเพิ่นก็จะเบี่ยงๆไป มันก็จะเบี่ยงๆออกข้างๆอะนะครับ ลักษณะนี้ก็คือ งัวท้องเนาะครับ เพิ่นก็จะเบี่ยงๆเพิ่นก็จะกินเก่ง เพิ่นก็จะท้องเพิ่นก็จะใหญ่กว่าเก่าเนาะครับ ลักษณะต่อมาเนาะครับ ก็เบิ่งนมเพิ่นเนาะครับ นมเพิ่นก็ จะใหญ่กว่าเก่า จะชี้ลง ชี้ลงข้างล่างเนาะครับ มันจะชี้ลง ถ้าเป็นงัวที่ยังบ่ท้องมันก็จะน้อยๆนะครับ นมก็จะน้อยๆ อันนี้มันจะชี้ลง ลักษณะนี้ก็คืองัวท้องเนาะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้รู้จริงๆเนี่ย ถ้าเพิ่นท้องได้5 เดือน6 เดือนเนี่ย เพิ่นจะมี น้ำนมออกเนาะมันเป็นน้ำออกเลย บีบเบิ่งมันจะมีน้ำออกเลยในนม ถ้าเบิ่งแล้วเนี่ยมีน้ำนมออกเนาะครับ มีน้ำออกในนมเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่า งัวมันท้องแล้ว <laughs> เกือบ100%พู้นแหละครับ ผิวพรรณเพิ่นก็จะมันวาวเนาะครับ มันวาวขึ้นกว่าเก่ากินเก่งเนาะครับ นี่แหละครับลักษณะ เบิ่งเบื้องต้นงัวก็จะกินเก่งขึ้น ท้องเพิ่นก็จะใหญ่ นมก็จะใหญ่ขึ้น หางเพิ่นก็จะบ่ปิดอวัยวะเพศเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็อย่าลืมฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องวัยรุ่นเกษตรแบ่งปันได้ด้วยครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในทำคลิปต่อไปเนาะครับผม ขอบคุณครับ